Vancouver เป็นเมืองใหญ่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของ Canada นะครับ โดยเมืองนี้มีความหนาแน่นของประชากรมากเมืองหนึ่ง แต่ว่าราคาที่อยู่อาศัยในเมืองแห่งนี้ก็ค่อนข้างสูง ทำให้เป็นการยากที่จะหาบ้านที่พอซื้อได้สักหลังนะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วในเมือง Vancouver มีพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งานอยู่มากครับ เช่นทางรถหรือว่าสวนหลังบ้านที่เราเรียกกันว่า laneway และนั่นก็ทำให้เกิดบ้านที่เรียกว่า Laneway House ครับ บ้านแบบนี้จะสร้างในพื้นที่สวนหลังบ้านหรือว่าทางรถหลังบ้านนะครับ มีขนาดเล็กแต่ก็สะดวกสบายไม่แพ้กับบ้านหลังใหญ่ ทางการของเมืองเองก็มีนโยบายที่ต้องการให้คนสร้างบ้านอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น พูดอีกนัยหนึ่งก็คือใช้พื้นที่ที่ว่างให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้นะครับ และตอนนี้บ้านแบบนี้ก็เป็นที่นิยมกันมากขึ้น ทั้งสร้างให้กับลูกที่โตแล้ว หรือว่าสร้างเอาไว้ให้เช่า ซึ่งก็ถือเป็นการปฏิวัติความคิดพื้นฐานของคน Canada เมื่อพูดถึงเรื่องบ้านครับ นี่คือบ้านที่เรียกว่า Laneway House เพราะสร้างในสวนหลังบ้าน และมีขนาดไม่ต่างจากโรงเก็บรถ บ้านแบบนี้สร้างครั้งแรกเมื่อปี 2552 และกำลังเป็นที่นิยมทางฝั่งตะวันตกของ Canada รอดนี่โทไฮเซนและคู่ชีวิตร็อบบี้สจวตอยู่ในบ้านขนาด 60 ตารางเมตร
It is 650 square feet, and it feels more like 1,600 square feet. The kitchen area is small, but you learn to
รถนี้บอกว่าถึงแม้จะมีขนาด 60 ตารางเมตร แต่เหมือนกับอยู่ในพื้นที่ 150 ตารางเมตร
meals
มากกว่า
in this little space, and
ถึงแม้ครัวจะเล็ก แต่เราก็จะต้องคิดใช้พื้นที่ ซึ่งเขาสามารถทำอาหารจีนคอร์ส 10 จานในที่เล็กๆนี้ได้
one thing about downsizing to a smaller space is
ข้อดีของการ อยู่ในที่เล็กๆ ก็ คือจะรู้สึกได้ถึงของที่ไม่จำเป็นทำให้คุณกำจัดของเหล่านั้นได้
you realize how much dust junk everybody has. And it's so liberating to free yourself of all of that stuff you don't need. <laughs>
ถึงแม้จะเล็กแต่ก็สบายด้วยหน้าต่างบานใหญ่ เพดานสูง 4 เมตร ทำให้ได้รับแสงธรรมชาติ และเปิดโอกาสให้คุณได้ตกแต่งบ้านได้อย่างอิสระ ซึ่งทำไม่ได้ถ้าคุณซื้อคอนโดมิเนียม พื้นที่โรงเก็บรถขนาด 23 ตารางเมตรสำคัญมาก แต่ก็เป็นของใหม่ของบ้านแบบนี้ ร็อบบี้มีรถ 3 คัน และจะเก็บรถอยู่ในโรงรถช่วงฤดูหนาว แต่พื้นที่นี้ยังคงใช้เป็นที่ทำงาน และสามารถดึงเตียงออกมาทำเป็นห้องนอนของแขกได้ ห้องนั่งเล่นที่มีเฟอร์นิเจอร์สีดำและเต็มไปด้วยต้นไม้ทำให้เหมือนกับโอเอซิส นอกจากนั้นยังมีอ่างแช่น้ำร้อนในวันที่หนาวเหน็บอีกด้วย ห้องนอนชั้นบนมีเตียงขนาด king size และเป็นที่ทำงานแห่งที่ 2 รวมถึงมีห้องน้ำสร้างอยู่ในตู้ นับตั้งแต่ทางการเมือง Vancouver ใช้นโยบายสนับสนุนให้สร้างที่อยู่ให้ชิดติดกัน เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเมื่อปี 2552 มีการอนุญาตให้สร้างบ้านแบบ lane house แล้ว 700 หลัง และบ้านขนาดเล็กอีก 400 หลัง และมีการกำหนดอีก 60,000 จุด ในการที่จะสร้างบ้านแบบ Laneway House
The appetite is ripe. People want, I think we're at that kind of sea change. It speaks to so many things around sustainability,
เจค ฟรายเจ้าของบริษัทรับเหมาสร้างบ้านแบบ
speaks to
Laneway House บอ
people got a value set of
กว่า ความต้องการมีมากคนต้องการเปลี่ยนแปลง
support
มีการพูดถึงความยั่งยืน มีการพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ
and
คนรุ่นใหม่
I think that's something that's really captured people's imagination on so many levels, and
และนี่คือ สิ่งที่ผู้คนเริ่มคิดในหลาย ระดับ ซึ่งเรา มองเห็นได้ทั่วรัฐ และทั่ว Canada
I think start to see this throughout
มันเป็นการเปลี่ยนความคิดพื้นฐานใน การสร้างบ้าน
states, throughout Canada,
ว่าเรายังคงคิดถึง บ้านเดียว
as a real fundamental
บ้านสำหรับครอบครัว
switch in how we approach housing and how we approach housing, which is still ground orientated, still family orientated, but very much speaking to sort of a new set of values.
แต่เป็นค่า นิยมใหม่ทั้งหมด ใจกลางเมือง Vancouver เป็นพื้นที่ที่มีความหนาแน่นมากที่สุดเมืองหนึ่งของโลก แต่มีบ้านจำนวนมากที่มีพื้นที่หลังบ้านขนาดใหญ่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ จนถึงขณะนี้บริษัทของเจคสร้างบ้านไปแล้ว 35 หลัง และกำลังจะสร้างอีก 30 หลัง โดยคิดค่าก่อสร้าง 5,500,000 ถึง 6,600,000 บาท และค่าปรับภูมิทัศน์อีก 3 ล้านบาท ตอนนี้บ้านแบบ Laneway House ต้องขายพร้อมกับบ้านหลัก ทำให้หลายครอบครัวให้ลูกๆที่โตขึ้นสร้างบ้านที่หลังบ้าน หรือไม่ก็สร้างเพื่อให้เช่า เมื่อเอียนไฮแอดนักพัฒนาซอฟต์แวร์และภรรยาตัดสินใจจะสร้างครอบครัว พวกเขาซื้อบ้านในย่านหรูของเมือง แต่แทนที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านที่มีอายุกว่า100 ปี เขากลับจ้างบริษัทให้สร้างบ้านที่เล็กกว่าที่มีขนาด 98 ตารางเมตร ด้วยราคา 9 ล้านบาทในที่ดินผืนเดียวกัน และตอนนี้ก็ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ คือหนูน้อยแม็กซ์อายุ 7 เดือน ครัวเป็นส่วนสำคัญที่สุดสำหรับเอียน ตู้ครัวสั่งทำพิเศษ ชั้นล่างลึก 30 นิ้ว ซึ่งมากกว่าขนาดมาตรฐานที่ 24 นิ้ว ทำให้มีพื้นที่เก็บของมากขึ้น และชั้นบนก็ทำให้เข้ากับเพดานที่เอียง
Yeah, so my wife and I both love to cook, so we have probably 35
เอียนบอกว่าเขาและภรรยาชอบทำอาหาร
small spice containers,
เขามีขวดเครื่องเทศ 35 ชนิด
and we have lots of recipe books,
มีหนังสือทำอาหารหลายเล่ม และเครื่องครัวมาก ซึ่งการสร้างพื้นที่เพื่อเก็บของ
utensils.
เหล่านี้สำคัญ
Just being able to fit all of that into the space
มาก ไม่ต้องเข้าไปในที่เก็บที่อยู่ลึกเพื่อหยิบของเพียงแค่หนังสือหนึ่งเล่ม
not having
หรือว่าขวดเครื่องปรุง
storage
3-4 ขวด
or something to retrieve, a cookbook or more spice or flour or fresh ingredients.
บ้านแบบ Laneway House ยังทำให้อยู่อย่างยั่งยืนได้ด้วยระบบฉนวนกันความร้อน ทำให้ค่าก๊าซค่าไฟอยู่ต่ำกว่าเดือนละ 3,000 บาท น้ำร้อนที่ใช้อาบจะนำไปรีไซเคิลเพื่อทำให้บ้านอุ่น ห้องนอนหลัก ห้องน้ำและห้องของแม็กซ์อยู่ชั้นล่าง มันไม่ใหญ่แต่ก็ให้ความสบายกับทั้งครอบครัวได้